สวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
ช่างบุ้งครับ
ช่างบุ้งแสนดี
ช่างบุ้งแสนดีอาจารย์ติงลี่
ครับเพลงแรกเพลงยังนะเพลงแรกที่ออกไป
อ่าวอหลวงปู่สุข
อ๋อหลวงปู่สุข
ครับผม
วัด
วัดภูไสทองครับผม
อำเภอ
อำเภอละหานทรายครับ
จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
การต้อนรับดีปะการต้อนรับ
ช่วย ก็ดีครับ เอ่อการต้อนรับตอบดีมากครับขอบคุณมากๆครับลงไปสิบกว่าวันมี เพื่อนๆชอบเพื่อนๆฟังเข้ามาเข้าเข้ามาชมเนี่ย
ครับ ครับ
สองพันกว่าก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆครับ
ครับ สุดยอดครับ
ครับผม
ลงไม่กี่วันครับสองเกือบสองสามพันเนาะ
ครับผม
ถือว่าถือว่าดีนะครับ
เพลงนี้เพื่อนส่งมาครับจากระยองเป็นชีวิตจริงของเพื่อนที่เราเคยอยู่ด้วยกันครับแต่ก็ไม่ได้สมหวังอย่างที่เราคิดนะครับ
ครับ ครับผม เสาครับผมต้องร้องไห้วะต้องทำร้องไห้น้ำวะ
เพลงเศร้า อยากจะร้องไห้แทนเพื่อนครับ
ซื้อซื้อเพลงยังครับ
อ่ายังไม่ได้แต่งยังไม่มีชื่อครับเพลง
อ๋อไม่มีซื้อ
ยังครับ
อ๋องั้นงั้นเดี๋ยวครับพี่น้องครับถ้าได้ฟังอยู่ ลองฟังเนื้อเบิ่งว่า เพลงนี้ควรจะชื่อว่าเพลงอะไร
ครับผม
แล้วก็คอมเมนต์มาหรือว่าส่งมาจากให้ช่างบุ้งแสนดีเพิ่นเพิ่นได้อ่าลองรับเบิ่งว่าอยาก ใช้ชื่ออะไรเนาะ
ครับผม
อ่ะมาฟังมันเนาะเพลงนี้เนาะ เอาวะเอาเลยเนาะ
ครับผม เคยเว้าเคยบอก กับน้องไปตั้งหลายหน ว่าอายนี่มันคนจน เจ้าสิทนกับอายได้ บ่ ถามความรู้สึก ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย แม่น้องสิรับได้ไหม ถ้ามีแฟนจนจนคืออาย อายมันกระจอก อยากบอกให้น้องฮู้ว่า อายบ่มีปัญญาสิพาเจ้าไปถึงฝั่ง หมดวาสนา สิได้เฮียงเคียงข้างน้องนาง ขอไปตามทาง เด้อนางบ่ต้องห่วงใย ไป เถิดนาคนหักของอาย ขอให้เจ้าไป พบชายที่เขามีพอ แม่นอายสิหักเพียงใด สิทนทำใจดอกหนอ คิดไปแล้วใจมันท้อ บอกกล้าขอความหักจากน้อง อายนี้ขอส่ง ให้เจ้านั้นไปได้ดี ขอให้แฟนพี่
โชคดี
โชคดีสาเด้อเด้อลา
โชคดีเด้อ
ให้น้องสุขสม กับคน
คน
มีหน้ามีตา ส่วนอายคนทางนี้นา สิขอลาน้องไปตามทาง
โอ้
ไปเถิดนาคนหักของอาย ขอให้เจ้าไป พบชายที่เขามีพอ
โอ้
แม่นอายสิหักเพียงใด สิทนทำใจดอกหนอ คิดไปแล้วใจมันท้อ บอกกล้าขอความหักจากน้อง อายนี้ขอส่ง ให้เจ้านั้นไปได้ดี ขอให้แฟนพี่ โชคดีสาเด้อเด้อลา
โชคดีโชคดี
ให้น้องสุขสม กับคน
กับคน
มีหน้ามีตา
มีหน้ามีตา
ส่วนอายคนทางนี้นะ สิขอลาน้อง ไปตามทาง โชคดีเด้อลาเด้อ
โชคดีโชคดี โชคดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับที่รับชมครับ ซื้อเพลงหยังคอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยครับเด้อ
ครับผ
สวัสดีครับ
มสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ผมสิพาไปปล้นแล้วครับ <laughs> โอ้ย บ่ทันได้มัน